สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับกัจจังมิซูอีกแล้วค่ะ กัจจังก็จะมารีวิวรถอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มากับเจ้าไททัน 2.4 Prime นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 893,000 บาท กรณีที่เป็นสีขาวมุกเนี่ยราคาจะเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เรามาดูกันว่า Triton 2.4 Prime เนี่ยเรามีชุดแต่งอะไรบ้าง และโปรโมชั่นเท่าไหร่สำหรับชุดแต่งทั้งหมดนี้เราไปฟังกันเลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้กัดติดอักษรนูนคำว่า Mitsubishi ให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียม และชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เจาะรถนะคะ ขยับมาที่ด้านนี้ค่ะลูกค้ากัดก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟ Daylight ครอบคิ้วตัว C สีดำด้านให้นะคะ เพื่อที่จะรับเข้ากับเซตตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำนั่นเอง และขยับมาที่ด้านล่างค่ะลูกค้า ด้านล่างนี้นะคะ กัดก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัวครอบกันชนหน้าให้ เป็นครอบกันชนหน้าแบบตกแต่งนั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light สวยๆ แบบนี้ติดตลอดการเดินทางเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านหน้าเรามาดูที่ด้านข้างกันเลยค่ะสำหรับด้านข้างนี้นะคะ กัดก็ได้ติดในส่วนของตัวคิ้วล้อหมุดสีดำด้านให้แบบนี้เลย มันจะรับเข้ากับตัวเซตตัวครอบคิ้วตัว C ครอบไฟหรี่นั่นเองนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับล้อแม็กรุ่นนี้นะคะ กัดก็ได้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่เป็นล้อแม็กขอบ 18 ของ Oasis พร้อมยางสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวครอบคาลิปเปอร์นะคะ ตัวก็มีให้เลือกสีกันได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ แต่ว่าคันนี้กัดไม่ได้ติดครอบคาลิปเปอร์มานะคะโอเคค่ะ และในส่วนของตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ กัดก็ได้ติดตั้งตัวครอบกระจกมองข้างสีดำด้านให้เช่นกัน ซึ่งสีเดิมเขาเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมค่ะด้านนี้นะคะกัดก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัวราวหลังคาคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ มันจะทำให้ตัวรถนั้นดูแบบสไตล์ออฟโรดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ขยับลงมาด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ารองมือเปิดตัวนี้กัดว่าสมควรติดนะ มันกันรอยเล็บได้ดีเลยค่ะ และชิ้นด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกาบข้างประตู ตัวนี้จะเป็นทำให้ตัวรถนั้นดูใหญ่มากยิ่งขึ้น และมีประโยชน์มากนะคะ ตัวนี้สามารถกันกระแทกได้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วมาดูที่ด้านนี้ค่ะลูกค้าสำหรับด้านนี้นะคะกัดก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัวครอบฝาถังน้ำมันให้นะคะ ที่มาพร้อมกับตัวหนังสือคำว่าไททันสีแดงเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัว roll bar เหล็กของ Outlander ที่มาพร้อมกับไฟเบรกในตัวและไฟถอยด้วยนะคะ ตัวนี้ติดไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถอะลุยอะดูแบบเท่มากๆเลยนะคะ มาที่ด้านหลังค่ะ ติดครอบไฟหน้าแล้วไม่พอกัดยังติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายให้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปดูที่ภายในกันดีกว่าค่ะ ว่ารุ่น Prime เนี่ยภายในเขาน่าใช้มากน้อยแค่ไหนตามมาเลยค่ะ สำหรับภายในเจ้า Triton Prime รุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกับพวงมาลัยออกแบบใหม่แบบ3ก้านทรงสปอร์ตที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียง และรับสายวางสายในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวจอแสดงผลแบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วย และที่สำคัญตัวนี้แอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้ที่มาพร้อมกับ Wireless Charge นะคะ ใช้งานสบายเพียงรุ่น Prime ก็สามารถมี Wireless Charge เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เบาะรุ่นนี้ก็จะมาจากโรงงานเป็นเบาะหนังแบบนี้เลย ไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มใด ๆนะคะ ถือว่าคุ้มมากกับราคาเริ่มต้นเพียง 893,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญรุ่นนี้ยังติดตั้งกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานด้วยค่ะ ตัวนี้จะสามารถทำให้ลูกค้าถอยจอดเข้าซองได้สะดวกสบายเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาฟังที่โปรโมชั่นกันเลยดีกว่าค่ะว่ารุ่นนี้แต่งประมาณนี้มีโปรโมชั่นดีๆ แบบไหนบ้างตามมาฟังกันเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับ Triton Prime นะคะกัดจัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้อยู่ที่ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมชุดแต่งสวยๆ เท่ๆ แบบนี้รอบคันเลยนะคะ หรือลูกค้าจะเท่าไหร่ อยากผ่อนประมาณไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือจะเป็นโปรดอกเบี้ย0%นาน 4 ปี หรือประกันภัยชั้น 1 นาน 3 ปี หรือจะฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษานาน 5 ปีนะคะ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ และย้ำนะคะสำหรับโปรดาวน์ 19,000 บาท รับรถได้เลยพร้อมชุดแต่งสวยๆแบบนี้ รถมีจำนวนจำกัดนะคะ ยังไงรีบจองเข้ามานะคะ ถ้าอยากไม่พลาดโอกาสดีๆ แบบนี้นะคะ ยังไงวันนี้กัดขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัดจังและทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ